โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Nano Channel นะครับผมวันนี้ทุกคนผมก็จะพาทุกคนนะครับไปตีนะครับเกโนเซ็กนะครับ EP ที่ 3 นะครับผมก็ผมยังไม่ได้ตัวดีเลยสักตัวนะครับผมอยากจะมาแบบอยากได้ตัวดีสักตัวหนึ่งได้ไหม ได้ปะได้ปะ ไปเดี๋ยวผมขอจัดก่อนนี่ตัวที่ผมได้ไปก็เกโนเซ็กตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเอาลิซาดอนไปด้วยนะครับผม นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ น่าจะครบ ไป ก็คนตีอยู่ที่ 8 คนนะครับผมโอเคขอบคุณที่เชิญนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมวันนี้ก็มาได้ทำมาทำคลิปตีเกโนเซ็กกันนะครับ <sighs> ผมจะพาทุกคนนะครับ ต้องได้ IV 100 <laughs> ขอสักตัวเถอะ IV 100อ่ะ ผมขอนั่งจับก่อนนะครับผม โอ้ย เป็นท่าไฟฟ้าเฉย ปะโถก็นึกว่า ผมเอามาผิดตัวนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับตีไปเรื่อยๆเลย ยังไงก็มีคนแบกเนาะ อุ้ยท่านี้มันไม่แรงนะครับผม โอ้ตีง่ายเลย ง่ายๆเลยอ่ะแบบเนี้ย ผมแนะนำครับสำหรับใครที่อยากตีตัวนี้ก็ประมาณ6คนนะครับตีแบบ ง่ายๆครับสบายๆไม่เกิน2นาทีก็ได้แล้วมั้งเนี่ยไอตัวเนี้ย มาตีไปเลย โอเคตายไปแล้วตัวแรก ขอเปลี่ยนตัวนะครับผม ถ้า มันโจมตีมันต้องใช้ธาตุไฟนะผมถึงจะโจมตีเข้า โอเค ยาวๆครับจังหวะนี้ โอ้โหตีง่ายเกิน ตัวนี้มันบางจริงนะครับทุกคน ได้มาแล้วครับ โอ้โหได้ถึง2นาทีไหมเนี่ย <laughs> คลิปมันจะสั้นเกินไปนะ โอเคไม่เป็นไรวันนี้ผมก็แค่มาลุ้น ว่าผมอยากจะได้ IV 100สักตัว ขอบคุณที่เชิญนะครับผม โอเค อุ้ยโจมตีเป็นคนสุดท้าย <laughs> ไป มาครับ3 เอ้ย3 2 1กด โอ้ยอะอุ้ยอะ อุ้ยเยอะกว่าเดิมนะ น่าจะเป็น3ดาวเลยแหละ โอเคติดคำว่าเยี่ยม 1 2โอ้ยอีกครั้งเดียว เฮ้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมลุ้นมากเลยนะครับผม โอเคติดอีกแล้ว 1 2โอ้ยอีกครั้งเดียวเอง มา เร็วๆตีมาจะกระโดดเยอะเกินไปก็ไม่ได้ มันเสียเวลาจาก การจับนะครับผม การตีมันก็ตีง่ายๆเลยนะครับผม5คนก็น่าจะเอาอยู่ โอ้ยชิบหายแล้ว โยนไปแบบนี้เลย ไม่ต้องหมุนและเสียบอล1 2โอ้ยอีกครั้งเดียวเองจะเหลือไว้ทำไม ผมจะโยนไปเลยนะครับผม โอ้ยเร็วๆสิ โจมตีมาโจมตีมา เร็ว เร็วเข้าอย่ากระโดด เร็ว เสียเวลานะครับผม จับยากจริง แต่ใครจับเซียนๆมาจับให้ผมหน่อยนะ <laughs> เร็วเร็วโจมตีมาเฮ้ย มันจะนานเกินไปแล้วนะ โอเค 1 2โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอล็อกวงเล็กกว่านี้นะครับผม โจมตีมาโจมตีมา ลุ้นนะครับลุ้นมาก ก็ช่องผมก็ใกล้จะถึง600 ซับแล้วนะครับก็ ไปให้ถึง600 ซับเลยคลิปนี้ โอ้ยชิบหายแล้ว ไม่น่ารีบโยนเลย แฮม ใครมาไลฟ์สดอะไรตอนนี้นะ เฮ้ย เกินไป เกินไป เหลือ5ลูกสุดท้ายเฮ้ย ไม่ติดอะไร เอา โอ้ กดเข้าเฟซได้ไงวะ โอ้ยเหลือ4บอลสุดท้ายแล้วนะครับผม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผม ชิบหายแล้ว มาวงเท่านี้น่าจะพอได้ โอ้พระเจ้า โยนแบบนี้มันไม่ค่อยไหวเลย หมุนเอาดีกว่า ถนัดมากกว่าการโยน นี่ไง แต่การที่แบบเราหมุนไปอะมันทำให้เรายากขึ้นนะ ลูกเดียว เหลืออีกลูกเดียว เอาเถอะ ไม่ติดอะไร น่าจะไม่ได้แล้ว ไม่ได้ครับ โอ้โห หลุดเฉย มันจับยากอย่างนี้นี่แหละ โคตรเซ็งเลย มาครับ เดี๋ยวเราก็มาดูเกโนเซ็กที่ผมจับได้คลิปก่อนนะครับผม มันไม่ใช่ตัวในตำนานหรือเปล่าวะ มากดอะไรวะเนี่ย หายไปไหนละ เดี๋ยวนะครับ โอ้โห เนี่ย ตัวเนี้ย ขอไม่ได้เหรอวะ ขออีกสักตัวไม่ได้หรือ คลิปหน้าต้องมีการแก้แค้นเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ EP ที่4มันต้องมาแล้ว ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็แบบทำเล่นๆไปเถอะอย่าโกรธเลย มันก็มีบางครั้งก็จับไม่ได้บ้าง จับได้บ้างก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เก่งเองนะครับผม เนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ย จับม่อนได้ก็ประมาณนี้แหละ แล้วใครมาเบ้นรถอยู่หน้าบ้านวะเนี่ย <laughs> ก็นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีคนเบ้นรถแล้วกลับแล้วนะ บ๊ายบาย